shippop เราเป็นระบบจองขนส่งออนไลน์ครับที่รวมขนส่งทุกเจ้า ย้ำว่าทุกเจ้าจริงๆนะครับมาอยู่ในแพลตฟอร์มเราเปรียบเทียบราคาให้ครับว่าขนส่งแต่ละเจ้าราคาเท่าไหร่บ้าง หลังจากเปรียบเทียบราคาเสร็จแล้วนะครับเราให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตชำระเงินออนไลน์ได้เลย ภาพการจองขนส่งเนี่ยมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก่อนโควิดนะครับเราอยู่ที่ประมาณสี่แสนพัสดุอะไรเงี้ยครับแต่พอช่วงหลังโควิดนะครับเราแตะเกือบจะล้านชิ้นต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับยอดโตการจัดส่งสินค้าเนี่ยมากถึง สอง เท่าต่อเดือนเลยครับมีผลกระทบในแง่ของคนเราทำงานไม่ทันเนี่ยที่ผ่านมาพนักงานเพิ่มขึ้นแบบเกือบจะ สอง เท่าจากทีมเดิมที่มีนะครับรวมๆเพิ่มไปเกือบ สี่สิบ คนได้ เมื่อก่อนภาพรวมตลาดขนส่งเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นเนาะสี่สิบ บาท สามสิบห้า ตอนนี้มัน drop ลงเรื่อยๆครับ ถ้ายิ่งเขาแข่งกันเยอะๆ shippop ได้ประโยชน์ครับหนึ่งเลยเพราะว่าเราเป็น partner กับทุกขนส่งอยู่แล้วนะครับยิ่งเขาแข่งกันสุดท้ายเราก็มี partner ในระบบเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับก็คือยิ่งราคาค่าขนส่งถูกลงครับมันมีผลกระทบกับ business model ของ shippop คือเราได้ส่วนต่างจากขนส่งถูกไหมครับยิ่งค่าขนส่งมันถูกลงเนี่ยกำไรของเราก็ลดลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ shippop ต้องทำและต้องเดินต่อนะครับการมี value added อื่นๆเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากค่าขนส่งที่เราต้องมาเร่งทำกำไรเพิ่มมากขึ้นครับ สิ่งที่ shippop ปรับตัวเลย เรามี product ใหม่ขึ้นมาอยู่ สาม ตัว product แรกเนี่ยเราเรียกว่าลานรับฝากครับหรือว่า shippop Shop ภายใน สามถึงสี่ เดือนเนี่ยครับเราขึ้นมา ห้าร้อย สาขาแล้วนะครับพอยอดการจัดส่งพัสดุมันโตขึ้นเทรนด์มันมาครับลานรับฝากพัสดุเลยเป็นแหล่งรายได้เสริมอีกชั้นหนึ่งที่ดีมากเลย มันเลยเติบโตเร็วมากๆถึง ห้าร้อย สาขาครับส่วนที่สองครับที่เราทำจัดส่งด่วนครับก็คือจัดส่งถึงภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง อารมณ์คล้ายๆแบบว่าเรียกปั๊บมีมอเตอร์ไซค์ไปรับถึงหน้าบ้านเลยแล้วไปส่งเลยและ product ที่ สาม ที่เราทำมาอีก product หนึ่งนะครับก็คือการส่งสินค้าต่างประเทศเหมือนขนส่งในประเทศของเราครับแต่เป็นการเปรียบเทียบราคาแล้วก็ส่งต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นแทนครับแผนของ shippop ตอนนี้เนาะเราก็อยากจะขยายร้านนอกจากออนไลน์อย่างเดียวแล้วตอนนี้ครับเราเริ่มสู่ segment ของออฟไลน์มากขึ้น พอเรามีหน้าร้านออฟไลน์ตอนนี้เราต่อยอดได้เยอะมากเลยว่าตอนนี้เราก็เริ่มทำกับ Lazada ครับทำกับ Shopee บ้างให้เป็นจุด drop off ครับหรือแม้กระทั่งการเอาเครื่องปริ้น ดับเบิล เอ partnership ที่มันไม่ควรเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็มาเสียบในร้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟเติมเงินมือถืออะไรเงี้ยครับและอีกหลายๆ service ที่เราคิดว่าพอเรามีหน้าร้านออฟไลน์แล้วเนี่ยน่าจะ add value added พวกเนี้ยเพิ่มได้อีกนอกจากขนส่งครับ